ซึ่งเวลาเราปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดเอวปวดหลังคุณพ่อคุณแม่ก็จะใช้ยาหมองแบบเดิมๆใช่ไหมคะซึ่งแบบนี้ใช้แล้วต้องบอกเลยว่ามันหนักผิวมากนี่อูให้ดูนะคุณแม่มันหนักผิวมันไม่สบายผิวแล้วมันแสบมันร้อนมันติดไปถึงเล็บเลยคุณแม่คุณผู้ชมค่ะคุณพ่อหลายๆคนจะรู้สึกว่าหุยมันติดเสื้อผ้าเนี่ยตอนนี้คือรู้สึกได้ถึงความแสบความร้อนเลยนะคะแต่วันนี้ค่ะจากอะไรแบบเดิมๆมิ้นพี่เปลี่ยนละตอนนี้มาใช้สุกายะซึ่งมันดีกว่ามากคุณผู้ชมค่ะอันดับแรกก็คือในส่วนของแบบนี้แพ็กเกจของเขาน่าใช้มากและที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมค่ะให้ดูความเป็นละอองของเขานี่ละอองของเขาคือแบบมันนุ่มมันสบายผิวและที่สำคัญคือมันไม่แสบไม่ร้อนแต่มันให้ฟีลลิ่งแบบประมาณว่าอุ่นๆน่ะคุณผู้ชมพอสักระยะหนึ่งมันจะเย็นลึกเลยนะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างฝั่งนี้สุกายะเป็นสูตรแบบนาโนซึมลึกสบายผิวไม่ต้องนวดแต่ฝั่งนี้คือมันเหนียวมันติดมากคุณผู้ชมค่ะให้ดูนะทดสอบให้เห็นประสิทธิภาพก็คือฝั่งของเราเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันไม่ติดเสื้อผ้าจริงๆขออนุญาตนะเช็ดให้ดูนะคุณแม่เช็ดแบบนี้เลยนะมิ้น ไม่ติดเสื้อผ้าไม่มีสีแต่ฝั่งนี้จะเหลือหรือคุณผู้ชมคะนอกจากแสบหนักผิวแล้วคุณผู้ชมดูสิคะนี่สีแดงเป็นปื้ดๆเลยนะนี่ถ้าเกิดซูมมาชัดๆนะคุณแม่แล้วมันแสบมันร้อนผิวคุณผู้ชมนี่นี่ให้ดูให้ดูความแดงความติดเสื้อผ้าความเหนียวความเหนอะหนะขนาดนี้แล้วคุณแม่ยังจะใช้แบบเดิมๆอีกหรือคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนดีกว่ามาเป็นเซตนี้จากสุกายะนอกจากนี้ยังมีสูตรเย็นด้วยเนาะ
สูตรสีเขียวนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอาการเฉียบพลัน
จ้า เออ
ฟกช้ำนะหรือว่าอุบัติเหตุจากการออกกำลังกายหรือ
ใช่
จ้า
บางทีก้มหยิบของเอี้ยวบิดตัวมันผิดผิดจังหวะคุณผู้
ผิดจังหวะ
อ๋อ
ใช่
ชมคะมันต้องได้แบบเย็นๆไปบรรเทาอาการปวดแต่
ใช่
ค่ะ
ทั่วๆไปมินเชื่อว่าหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาไอ้เจ้าครีมแบบนี้
อืม
มันเป็นครีมทาแก้ปวดนะคะ
อา
อ๋อ
ซึ่งไอ้พวกนี้ถามว่ามันช่วยไหมมันก็ช่วยประเดี๋ยวประดาวแต่ที่มิ้นกังวลคืออะไรรู้ไหมไอ้พวกนี้สารเคมีมัน
อืม
อ๋
เยอะ
อืม
มันไม่ใช่สารสกัดจากสมุนไพรคุณผู้ชมขออนุญาตทาให้ดูนะไอ้ตัวนี้โอ้ตาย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 มันเป็นเนื้อครีมคุณ
อ โห
อา
ผู้ชม แล้วนึกสภาพเนื้อครีมมาเจออากาศร้อนๆที่เมืองไทย
อ่า
ค่ะ
ทาไปเถอะคุณผู้ชมผสมไว้แต่
อืม
อุ้ยมันเหนอะเนาะ
<laughs> เดี๋ยวนะ มันทั้งเหนียวทั้งหนาคุณป้องช่วยส่งกระดาษทิชชู่ให้มิ้นที
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ
ตา ยตายตายตาย
มันหนักผิวไปหมดเลยอ่ะ
มันหนักผิวและคิดสภาพทาแบบนี้ออกไปทำงานไม่ได้เลยนะ
อืม ติดขนติดอะไรหมดเลยนะเนี่ย
ติดขนติดเสื้อผ้าผสมกับเหงื่อคือเยิ้มไปหมดเลย
อืม
ใช
นั่นน่ะสิ
มันไม่ซึมลง่สู่ผิวคุณพ่อคุณแม่เหนบหนับตายแล้วมันไม่ค่อยจะซึมด้วยนะคุณผู้ชมทาแบบนี้ไม่หายแถม
เหนอะหนะ
อืม
เสื้อผ้าของเราเนี่ยจากสีสีที่มันเป็นสีสดใสกลายเป็นเสื้อเป็นปื้นๆแบบนี้ต้องเช็ดออกขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะแบบนี้
อืม อืมอืม
ไม่เอาไม่ใช้ติดไม้ติดมือแบบนี้หมดเลยตามซอกตามนิ้วแบบนี้
อ่
ใช้
อืม
า
เป็นรูปแบบสเปรย์จากสุกายะแบบนี้สบายใจกว่าแล้วขวดแบบนี้มันพก
อืม ค่ะ
อ่า
ง่ายนะเธอ
ถูกต้องสูตรเย็นจะเป็นสูตรจันกระเพาะ
ใช่ใช่ใช่
มีใบพลูใบฝรั่งขมิ้นชันเกาลัดม้าน้ำมันงาบอระเพ็ดกลุ่มพวกนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่ช่วยบรรเทาแล้วก็ลดอาการที่เรามีอาการปวดแบบเฉียบพลันฉับพลันนะ
อืม อืม
อา
คะใครที่ปวดเข่าปวดขาบางท่านเนี่ยพ่อเดินลงบันไดอยู่ดีตกบันไดซะอย่างนั้นไม่มีสาเหตุนะเขา
เออ
ค่ะ
บอกอยู่ดีๆเข่าไม่มีแรง
อ๋
โอ้โฮ
ขาไม่มีแรง
อ
ว้าย
อันตรายมากๆถ้าหัวฟาดพื้นขึ้นมาทำยังไงเ
เออ
อ้อ
พราะฉะนั้นถ้าปวดแข้งปวดขาเข่าขาไม่มีแรงเป็นตะคริวบ่อยชาบ่อยให้พ่นไปเลยค่ะปวดตรงไหนพ่นตรงนั้นปวดเจ็บตรงไหนฉีดตรงนั้นไปเลยแล้วนี่มันเป็นสูตรเย็นที่เป็นสูตรแก้อาการโดยเฉพาะตัวนี้มีทั้งขิงมีทั้งพริกมีทั้งขมิ้นชันมีทั้งไพรจริงๆมีสิบกว่าชนิดนะคะแล้วก็มีน้ำมันงาด้วยใส่ไปเต็มๆเลยนะคะ
ค่ะ อืม อ้อ โอ้โฮ เยอะมาก
อืม
สิบกว่าชนิดเลยตัวนี้สำหรับคนที่ปวดลึกปวดเรื้อรังปวดมานานนะคะตัวความร้อนของเขาเนี่ยจะเข้าไปทำให้ลดอาการปวดบวมอักเสบได้เป็นอย่างดี
อืม อืม
อ๋อ
สังเกตไหมว่าพอหลังจากที่เราปวดนานๆเราประคบเย็นเสร็จปั๊บวันถัดไปเขาให้ประคบร้อนต่อ
อ๋
อา ใช
เพื่อล่ดอาการปวดบวมอักเสบเชกเช่น
อ
อืม
เดียวกันเลยค่ะอันนี้เทียบเท่ากับการใช้ลูกประคบร้อนในการประคบ
อืม
อ๋
โอ้โ
ลดอาการ
อ
ฮ
ปวดอาการบวมอาการอักเสบใครที่ทานยาชุดแล้วมันแสบกระเพาะไม่ไหวแล้วลองมาในรูปแบบของการพ่นตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องรอกินแล้วไปดูดซึมกว่าจะดูดซึมมันใช้เวลาแต่มันพ่นให้มันตรงจุดตรงอาการที่เราเป็นเลย
อา นี่ ค่ะ อืม
อา
ตรงไหนที่เรามีอาการตรงไหนพ่นไปเลยค่ะคุณปวดหลังหลังชาเป็น
อา
เออ
ตะคริวบ่อยลุกแล้วมันเสียแป๊บลุกแล้วมันเจ็บแป๊บตรงก้นกบแล้วมันปวดเดิมๆซ้ำๆเป็นเรื้อรังเป็นแล้วไม่หาย
อืม ค่ะ